ตายแล้วตายแล้ว ซุ้มหรรษาของฉันทำไมเป็นอย่างนี้ โอ๊ย ขามันหลุดมาจากพื้นไอ้นี่ได้ไงวันเราก็ยิงน็อตอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ลองดึงกลับมาดิว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> พังซะแล้วฝนมาแค่สองวันเอง มันหักเลยไหม หักเลยเหรอ มันหนักน้ำแน่เลยเนาะพี่ว่าใช่ไหมมันมีน้ำปะ เยอะไหม อ้าวถ้าไม่เยอะก็แสดงว่าไม่ใช่อ่ะ นึกว่าเมื่อคืนมันมีลมปะวะ จบละรีสอร์ทไอ้ต้น <laughs> รีสอร์ทต้น ซุ้มหรรษาจบละ หรือ ฝนมาแค่สองวันยังพังเลย ไม่มีที่นั่งพักตอนกลางวันแล้วอ่ะ แล้วแดดทิศตะวันตกแรงด้วย โอ้ย เศร้าใจ ฝนตกมันก็ดีอย่างเนอะต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำ แต่ข้าวของเราก็พังเสียหายว่ามันไม่ได้ทนทานอะไรมากมายเนาะ ทำแบบง่ายๆเน้นถูก ประหยัด หรือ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 ได้เวลาหรือ ใช้มาปีกว่า ถ้าเทียบเป็นเงิน ต่อวันมันก็ถือว่าก็คุ้มแหละเนาะ แต่จำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาเท่าไหร่ ไม่มีหลังคาแล้วมันก็ดูโปร่งโล่งไปอีกแบบนึงเนาะ ตอนเช้าๆมันก็ร่มดีอยู่หรอกตรงเนี้ย ยิ่งถ้ามีลมมาด้วยนะ โอ้โห นั่งฟิลแบบสบายชิลมากเลย แต่ถ้าตกบ่ายนี่จะอยู่ไม่ได้เลยร้อนมาก เมนูตรงนี้ก็จะมีแต่ปลาทอดอย่างเดียว เพราะว่าเวลาทอดปลาจะออกมาทอดอยู่ข้างนอก ทอดในครัวไม่ไหว น้ำมงน้ำมัน โอ้ยกระเด็นกระดอนกระเด็น โอ้ยกระจัดกระจาย เช็ดทำความสะอาดไม่ไหว ก็เลยเวลาทอดจะชอบออกมาทอดอยู่ข้างนอก อันนี้ก็อาศัยทอดตอนเช้าๆเนาะ บ่าย บ่ายทำอะไรไม่ได้ละ มันร้อน ร้อนมาก เอาเสียงอะไรเนาะรบกวนจังเลย นี่น้ำมันตั้งครึ่งขวดแล้วเนี่ย ดูเหมือนน้อยเลยอะ แต่ว่าใช้มากกว่านี้ไม่ไหวละ เสียดาย น้ำมันก็แพงเนาะ น้ำมันพืชนะ ทอดอย่างนี้แหละ กินเองไม่ต้องเน้นสวยอะไรมากมาย เนี่ย ยืนทำกับข้าวไปก็ชมวิวไปเนี่ย โอ้ย มันสดชื่น กับข้าวไม่อร่อยเราก็อร่อย <laughs> เน้นวิว ทอดปลาเสร็จแล้วเราก็จะมาตำส้มตำ มะละกอนี่ก็เก็บมาจะครบอาทิตย์แล้วอะ เริ่มเหี่ยวแล้วอะ มันนิ่มแล้วจับลูกนี่นิ่มแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรกินไปก่อน เพราะว่าเสียดายเนาะ จะไปสั่งไปซื้อเขาก็จานหนึ่งตั้งห้าสิบบาท ยิ่งสั่งแก๊ปนี่ปลาเข้าไปเจ็ดส่งเจ็ดสิบนู่น โอ้ยแพงแพง นี่ตำเองนี่เม้มปากทำไมเธอ ตำไปก็เม้มปากไปนี่คือ อ่ะทุกคนจะเชื่อว่าทุกคนเคยเป็น <laughs> เวลาสับหรือเวลาตำอะไรสักอย่างนะ ต้องเม้มปาก หน้าตานี่เกร็งไปหมดไม่รู้ทำไม ส้มตำบางคนเขาจะไม่ใส่น้ำตาลเนาะ แต่เราใส่ เมื่อก่อนก็ไม่ชอบนะ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มติด ติดหวาน เพราะเวลาเราสั่งกินน่ะมันก็จะต้องมีติดหวานมาอยู่ตลอด เราก็กินแล้วก็ติด ไม่เป็นไรก็ตำตำไปเรื่อยๆ ลองปลาร้ามาหลายยี่ห้อละ สุดท้ายมาลงตัวที่ของไม้นี่แหละ ขวดสีเหลืองๆนี่แหละ อร่อยสุดละ คือเป็นคนตำส้มตำไม่เก่งไง ตำไม่เป็น แต่ว่าปลาร้าหลายๆอย่างมันต้องพอใส่ไปแล้วเนี่ยมันเหมือนปรุงยังไงก็ไม่ถูกรสปากเราอะ แต่ถ้าของไม้นี่ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายมันก็อร่อยเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบของคนอีกแหละเนาะ ก็ชอบกันไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะ วันนี้พิเศษหน่อยมีมะกอกใส่ด้วย วันก่อนไปเดินซูเปอร์เนาะ ก็มีมะกอกขายอยู่แพ็คนึงก็เลยหยิบติดมือมาด้วย เอาไว้ใส่ แล้วก็จะติดมะนาวไปนิดนึง จะไม่ค่อยชอบกินส้มตำเปรี้ยวๆเท่าไหร่ เมื่อก่อนนี้ชอบมาก ชอบแบบส้มตำแบบเปรี้ยวนำอย่างเงี้ย เปรี้ยวเผ็ดไม่หวานเนาะสมัยวัยรุ่น แต่ตอนนี้เปรี้ยวไม่ไหวละเพราะเริ่มแก่ตัวเข้า เปรี้ยวๆเริ่มเอาไม่อยู่ละ นี่ขนาดว่ากินไปแล้วนะ อันนี้คือ มาพากย์เสียงมาใส่เสียงทีหลังนะ ยังมีความรู้สึกว่า อืมยังอยากยังอยากกินอีกอะอะไรอย่างเงี้ย เออเนาะส้มตำนี่กินได้เรื่อยๆจริงๆเลยนะ เวลาเราไปซื้อส้มตำนะ ตามร้านเนาะน้ำเขาจะเยอะมากเลยนะ อันนี้ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องใส่หรอก แต่ขอใส่สักหน่อยหนึ่งเพราะว่า ติดติดน้ำปลา ติดกลิ่นติดรสชาติของน้ำปลากะปิน้ำปลานี่ชอบมาก ของเหม็นน่ะ ทุกอย่างที่เป็นของเหม็นน่ะ ชอบ ทุกคนรู้ไหมว่าปอลืมใส่อะไร อีตอนตำนี่ก็ยังไม่ได้เอะใจหรอก ว่าเรายังใส่ของไม่ครบ จริงๆแล้วมันไม่ใส่ก็ได้แหละเนาะ เพราะว่า บางทีตำอ่ะมันก็ไม่ได้มีมันเครื่องมันก็ไม่ครบอยู่แล้วอ่ะ แต่ถ้าใส่ไปเนี่ยน้ำมันก็จะเยอะๆเวลาที่ว่าเราไปซื้อส้มตำเขาอ่ะ น้ำมันจะเยอะๆนองๆเจิงๆใช่ไหม อันนั้นเขาจะใส่น้ำมะขามต้มเนาะน้ำมะขามเปียกไปด้วย มีมะเขือเทศด้วยใช่ไหมไอ้นู่นไอ้นี่อย่างเงี้ยน้ำมันก็จะเยอะ อันเนี้ย ลืม เราลืมใส่ มะเขือเทศนี่นี่ยังนะเนี่ยยังนี่ยังไม่รู้ตัวนะเนี่ย จับชิมแล้วชิมอีกชิมแล้วชิมอีกนี่ยังไม่รู้ตัวนะว่าลืมมะเขือเทศอ่ะยังยัง นี่ ยังยังนึกไม่ยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยมีน้ำเหยาะน้ำน้ำปลาร้าลงไปอีกหน่อย ให้มันมีน้ำน้ำอีกนิดหนึ่งประมาณนั้นเนาะเพราะว่าเส้นมะละกอมันก็เยอะอยู่ อาศัยแบบ ตำตำบดบดขยี้ขยี้มันเข้าไปเยอะๆมันจะได้เข้าเนื้อเข้าน้ำ <laughs> น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งมันไม่มีน้ำ ก็ยังไม่เอะใจก็ยืนงงอยู่เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยมีน้ำว่าทุกทีเราตำมันก็มีน้ำอยู่นะพอคลุกคลิก อันนี้น้ำไม่มีเลยแห้ง ชิมแล้วชิมอีกอร่อยแหละไอ้ที่ชิมแล้วชิมอีกนี่คืออร่อยแหละ อร่อยแล้ว <laughs> ปลอบใจตัวเองอร่อยจริงๆอันนี้อร่อยจริงๆ เสร็จแล้ว นี่ ตักใส่จาน คือมะละกอนี่สับมาเท่าไหร่คือใส่หมด กินหมดไม่หมดไม่รู้แต่คือตำหมดอ่ะคือมีเท่าไหร่ก็ตำหมดอ่ะเพราะว่า เป็นคนที่เสียดายของ นี่ไงนี่ไง นึกได้ละนี่ไงนึกได้ละ ยังไงล่ะ ลงจานแล้วเพิ่งนึกได้ นึกได้ว่าลืม มะเขือเทศ เดินไปหยิบมะเขือเทศมาว่าจะใส่ เสร็จแล้วลูกชายเดินมาพอดี ก็เลยเอาให้ลูกชายอ่ะเขาชิมหน่อยนึง กะว่าจะเทส้มตำอ่ะกลับเข้าไปในครกใหม่ <laughs> แล้วใส่มะเขือเทศตำ เสร็จแล้วลูกชายบอกว่าลูกชายเขาเข้ามาชิมแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าไม่ต้องใส่มันก็ได้ กินมันอย่างนี้แหละ อ่ะ เราก็เลยเออไม่ต้องใส่ก็ได้วะขี้เกียจแล้วอ่ะคือหิวแล้วนั่นแหละหิวมากด้วย อ่ะไม่ใส่ก็ไม่ใส่ กินเลย ไม่รอแล้วข้าวก็ไม่ได้หุง ลืมหุงข้าว ไอ้ลูกก็คิดว่าแม่หุงไอ้แม่ก็คิดว่าลูกมาหุงแล้วสรุปคือไม่ได้หุงข้าวกันหรอกก็กินส้มตำมันเปล่าๆนี่แหละ ดีว่ามีปลาทอดมา
ตำบักหุ่งปลาทอด
กินกลับด้วยเฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่หน้าตาไม่น่ากินเท่าไหร่เนาะหน้าตามันดูจืดๆเซ็งๆเนาะแต่อร่อยนะอร่อย อร่อยสำหรับเรา <laughs> มากินด้วยกันเนาะ